คุณผู้ชมครับผมตัดสลับกลับไปที่พังงาหน่อยดีกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่โหดร้ายมากยิงกันในปั๊มน้ำมันนะครับในห้องน้ำแล้วปรากฏว่าน้องผู้หญิง2คนนะถูกยิงฮะตรงบริเวณในปั๊มน้ำมันเป็นน้องนักศึกษาปวส.จุดที่เกิดเรื่องเนี่ยน้องคนเจ็บคนแรกเลยนะฮะที่หนักหน่อยเขมิสรามัทุรสหรือว่าน้องไมาย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยที่ปั๊มเนี่ยอย่างมากมันก็จะมีข่าวแค่แอบดูอะไรต่างๆใช่ไหมแต่อันนี้ยิงเด็กผู้หญิงฮะปวส.แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งฮะถูกยิงพร้อมกันเลยฮะในปั๊มน้ำมันชื่อว่าน้องวริศราหรือว่าน้องแป้งน้องเป็นเด็กฝึกงานปวส.ปี 2ถูกกระสุนปืนยิงครับเห็นบอกว่าคนที่ลงมือก่อเหตุชื่อว่านายจักรพงศ์เป็นแฟนของน้องไมายเขมิศรา <coughs> คุณผู้ชมดูผังนะฮะ แล้วตอนที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะมาจากเรื่องของการทะเลาะตัวของฝ่ายชายเนี่ยคือทางด้านของนายจักรพงศ์เนี่ย จำหน่ายใบกระท่อมแล้วก็คบกับเขมิสราซึ่งขับรถตามมาที่ปั๊มแล้วยิงเลยมีวงจรปิดเป็นยังไง
วงจรปิดนะฮะจะเห็นว่าตัวของน้องเนี่ยเขาไปเที่ยวกันมากับกลุ่มเพื่อนก็ขับรถคันหนึ่งมาเข้ามาภายในปั๊มมากัน 4-5 คนเลยนะนี่จังหวะที่เข้ามาน้องอยู่ในรถคันนี้ไอ้เจ้าตัวจักรพงศ์คนก่อเหตุคาดว่ามันสะกดรอยตามมาจังหวะที่น้องจอดเสร็จปุ๊บน้องกับเพื่อนประมาณ3คนลงจากรถไปแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำทุกอย่างมาดูเหมือนปกติเลยนี่น้องมาจอดแล้วฮะตอนนั้นคือก็ไม่เห็นฮะเขาเองน้องบอกน้องไม่รู้นะว่าจักรพงศ์มันตามมานี่กลุ่มเพื่อนเดินแล้วฮะเข้าห้องน้ำลองดูจังหวะที่จักรพงศ์มาเลยฮะเพื่อนคนนึงเนี่ยรออยู่ในรถเสร็จแล้วจักรพงศ์ขับมอเตอร์ไซค์ฮะเข้ามาในปั๊มจังหวะที่น้องเนี่ยเข้าไปเข้าห้องน้ำหมดแล้วจะเห็นว่าจังหวะที่มอเตอร์ไซค์ขับมาปุ๊บมาจอดพอมาจอดเสร็จจักรพงศ์มันเดินลงมาพอเดินลงมาเสร็จมันปรีวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเลยคงรู้แล้วแหละว่ามาอยู่ในห้องน้ำวิ่งเข้าไปเลยฮะเสร็จแล้วแป๊บเดียวใช้เวลาก่อเหตุไม่กี่วินาทียิงเสร็จปุ๊บวิ่งขึ้นรถหลังจากนั้นหนีไปเลย
วิ่งเข้าห้องน้ำหญิงเลยเหรอ โอ้ย นี่คือวินาทีตอนที่เข้าไปยิงซ้ำใช่ไหมและนี่คืออะไรอ่ะนี่กำลังหนีเหรอั
นี่อีกมุมหนึ่งฮะ ใช่ฮะ อ นนี้คือตอนที่เพื่อนเขามาดูครับคนร้ายมันหนีไปแล้วพอหนีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะเห็นจังหวะหนึ่งเนี่ยคือคนร้ายมันขับมอเตอร์ไซค์หนีแต่ว่าตัวของไอ้เจ้าตัวน้องคนเจ็บเนี่ยถูกเพื่อนแบกออกมาหน้าห้องน้ำแล้วก็เรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลนะฮะ
เดี๋ยวดูตอนที่อันนี้คือตอนแบกน้องออกมาน้องไมค์นะฮะกับทางด้านน้องแป้ง
นี่ตอนแบกอันนี้คือตอนเจ็บแล้วฮะ ไม้กับ แป้งฮะ
สองคนนี่คือตอนหามน้องไมค์กับน้องแป้งออกมานะฮะ โหดร้ายมาก แล้วประเด็นคือถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวไมค์เนี่ยโดนยิง2นัดแต่เป็นลักษณะการยิงที่เรียกว่าจ่อแบบระยะเผาขนเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวช่วยเพลย์ภาพตอนที่ทางด้านของจักรพงศ์วิ่งเข้าไปในห้องน้ำคือพูดง่ายๆคือผู้หญิงไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้ฮะ
ตั้งตัวไม่ทันเลยเพราะผู้หญิงกำลังเข้าห้องน้ำอ่ะปรากฏเนี่ยจอดรถคุณผู้ชมเห็นนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ชี้ลูกศรมาวิ่งแล้วนะฮะเงาดำๆเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็เข้าไปยิงเลยทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเองเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะเราไปตามเรื่องนี้เราไปเจอกับเพื่อนของน้องทั้งสองคุณเรวดี
หรือน้องดาวเนี่ยฮะ
บอกกับทางอมรินทร์ทีวีโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตนิดนึงเห็นบอกว่าน้องมายจริงๆที่โคม่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่หน้าอกอย่างเดียว
ครับ
กระสุนปืนมันไปยิงใส่อวัยวะเพศเขาด้วยนะฮะ โอ้โหโหดมากเลยอ่ะ โดยวันนี้เพื่อนเล่าให้เราฟังบอกน้องไมค์เนี่ยไม่รู้มันแค้นอะไรมากมันยิงแบบชนิดที่ว่าแบบ ระยะเผาขนแล้วเข้าใจว่าน้องอีกคนคือน้องแป้งโดนวิถีกระสุนน้องแป้งอยู่ในห้องด้วยพยายามหลบเลยโดนวิถีกระสุนนะฮะฉลับเข้าที่หัวไหล่
ใช่ฮะ
วันนี้เห็นบอกว่าชุดจับกุมเนี่ยเขาจับกุมตัวฝ่ายชายได้แล้วเหรอ
จับได้แล้วคือเจ้าตัวไปกับทนายความเข้าไปมอบตัวตอนนี้ยังไม่มีภาพปรากฏออกมาฮะมีแต่ทนายความเดินทางไปที่โรงพักตอนนี้เห็นบอกอยู่ระหว่างการสอบปากคำอยู่ยังไม่ปรากฏภาพออกมา
ไหนฮะ ล่าสุดเพื่อนแฉความโหดร้ายนะฮะของไอ้จักรพงษ์เนี่ยนะฮะบอกว่ามันอ้างว่ามันหึงและที่สำคัญเนี่ยก็คิดว่าน้องเนี่ยไม่รักเขาแล้ว ก็เลยมีการลงมือทำร้ายน้อง โดยตอนนี้ทางเรวดีเนี่ยก็เลยเปิดเผยกับเราด้วยนะครับว่าณตอนนั้นในวงจรปิดมันจะไม่มีเสียงปืนนี่ชมหน้าเขาใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่ฮะจักรพงษ์นะฮะที่ไล่ยิงน้องปืนจริงๆดัง6นัดซ้อนเพื่อนๆอยู่ในห้องน้ำทุกคนฟุบกันหมดส่วนคนยิงตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใครจนในที่สุดเนี่ยมีคนบอกว่ามันคือจักรพงศ์ซึ่งพยายามจะตามตื้อน้องอยู่ เหตุการณ์นี้ทุกคนตกใจมากเพราะหลังจากยิงเสร็จมือปืนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะครับคุณผู้ชมฮะโดยไม่สนใจเลยว่าน้องมายอาการโคม่าเนี่ยนะฮะ ลองฟังเสียงคุณเรวดีหน่อยฮะเพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุครับ
เป็นคนขับอะค่ะเขาจะรออยู่ในรถส่วนหนูสามคนอะจะลงไปเข้าห้องน้ำ หนูอะเป็นคนเข้าห้องน้ำคนแรกแล้วก็เพื่อนสองคนอะเขาจะรออยู่ข้างนอกอะค่ะ แล้วก็คือพอหนูเข้าไปในห้องน้ำอะ ไม่ถึงเสี้ยวนาทีอะค่ะก็คือหนูได้ยินเสียงเพื่อนบอกว่าอย่าทำอย่าทำแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังอะค่ะประมาณ5-6นัดอะค่ะ แล้วหนูก็เปิดประตูออกไปก็คือเห็นเพื่อน เขาเห็นเพื่อนคนหนึ่งอะเขานอน
ล่าสุดเก๋คนเห็นเหตุการณ์ว่ายังไงบ้างไอซ์
คือเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าประมาณสัก 1:30ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็อยู่ภายในปั๊มพอดีจังหวะนั้นเนี่ยเห็นว่ากลุ่มคนเจ็บขับรถเข้ามาเหมือนกล้องวงจรปิดเลยจังหวะที่มาถึงปุ๊บผู้ชายตามมาทีหลังตอนแรกไม่เห็นว่ามีการทะเลาะอะไรกันจู่ๆก็เสียงปืนดัง 4-5 นัดขึ้นมาตัวเองก็ตกใจมากครับพอออกมาดูปุ๊บเห็นคนเจ็บแล้ว2คนส่วนคนก่อเหตุหายไร้ร่องรอยฮะ
ถึงตี 1ของที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงบ้าง
ก็เขายิงกัน
เราได้ยิน
ในห้องน้ำ
แถวแถวใกล้ๆห้องน้ำ
ในห้องน้ำด้วย
ข้างในห้องน้ำ
ค่ะ
เราได้ยินเสียงประมาณกี่นัดกี่ครั้ง
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเขาเล่ามาแต่ว่ารวมๆเขาได้ยิน
สี่นัดซึ่งมันมีใครเดินมายังไงหรือว่าเขาเดินเข้าไปยิงในห้องน้ำหญิงเลย
ผู้หญิงเดินเข้าไปสองคน
โดยทางด้านพนักงานปั๊มเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาจริงมันมีการยิงกันและหลังจากนั้นพนักงานปั๊มก็เลยเหมือนกับตำรวจมาตรวจสอบในวงจรปิดก็เลยนำวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ